สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงวัตถุดิบสูตรเด็ด
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดครับ และช่วงนี้ครับผมอยู่กับ Food Specialist ของเราเชฟณัฐินีปลอดทองหรือว่าเชฟจ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครบเครื่องเรื่องอาหารไทยต้องวางใจปลายจวักเชฟท่านนี้ ที่พร้อมจะมาแนะนำเมนูอาหารไทยให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร เชฟจ๊อบณัฐินีปลอดทอง เชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทย
วันนี้เมนูที่เราจะทำเป็นเมนูอะไรครับ
วันนี้นะคะเป็นเมนูพล่าแซลมอนกระทงทองเกี๊ยวกรอบ
วิธีการเลือกวัตถุดิบในเมนูนี้เนี่ยมีวิธียังไงบ้างครับ
ค่ะวัตถุดิบตัวแรกนะคะที่สำคัญเลยสำหรับวันนี้ก็คือปลาแซลมอนนะคะโดยปกติแล้วอะค่ะปลาแซลมอนเนี่ยก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะแต่ว่าที่นิยมกันมากเลยก็คือ
ครับ
ตัวแอตแลนติกแซลมอนนะคะซึ่งวันนี้เราก็เลือกนำมาใช้ด้วยนะคะเวลาเราไปซื้อเนี่ยเราจะพบว่าจะมีทั้งแบบสดแล้วก็มีทั้งแบบแช่แข็งนะคะอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้ทำเมนูอะไรเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างแตกต่างกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นแอตแลนติกแซลมอนแบบแช่แข็งแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับผม
ตัดเป็นชิ้นพอดีสำหรับสเต็กนะคะประมาณสัก200กรัมก็พอดีสำหรับ1เสิร์ฟในการใช้
อา ครับผมและตัววัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงล่ะครับ
นะคะ ก็วันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องผ้าเรื่องยำเราก็ต้องเน้นเรื่องของมะนาวนะคะเพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่สำคัญโดยปกติแล้วถ้าเลือกมะนาวสดเนี่ยเขาก็จะเลือกมะนาวที่ผิวบางสีเขียวอาจจะอมเหลืองนิดหน่อยเพื่อให้เวลาคั้นเนี่ยง่ายแต่ว่าอย่างที่เราทราบว่าตัวมะนาวเนี่ยในแต่ละฤดูกาลน้ำเขาก็ไม่เท่ากันรสชาติก็อาจจะไม่ค่อยคงที่และที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของราคาที่ค่อนข้างจะขึ้นลง
ครับ อืม อืมๆ ครับ
ค่อนข้างเยอะนะคะแต่วันนี้เราก็เลยเลือกในส่วนของน้ำมะนาวแช่แข็งนะคะซึ่งรสชาติก็จะคงที่ตลอดราคาคงที่ตลอดค่ะ
อืม และตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าวิธีคัดสรรวัตถุดิบให้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เลือกหาได้ง่ายๆนั้นเป็นแบบไหนนะครับและในช่วงหน้าครับมาดูกันว่าวิธีการทำเมนูนี้จะทำแบบไหนแต่ว่าตอนนี้ครับไปดูกันว่าร้านอาหารร้านไหนที่จะเป็นร้านที่โชคดีได้รับของรางวัลจากเอโร่กับมืออาชีพใช้เอโร่ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับมืออาชีพใช้เอโร่กับออมสินพิมพ์พริตเองค่ะ วันนี้เราจะพาไปตามหาร้านอาหารที่ยกก็เป็นมืออาชีพใช้เอโร่กัน แต่ว่าจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Queenie Bee แล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปดูในครัวกันดีกว่าว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์เอโร่กันหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเชฟกลิ่นหอมขนาดนี้ทำเมนูอะไรอยู่คะ
สเต็กหมู pork chop ครับ
แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ของเอโร่ดียังไงคะ
ผลิตภัณฑ์เอโร่มีคุณภาพดีอร่อยถูกปากและก็ราคาถูกครับ
แล้วเชฟหาซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
แมคโครสาขาลาดพร้าวครับ
เอโร่แบรนด์เดียวตอบโจทย์ให้กับเชฟได้ครบ มีทั้งอาหารแช่แข็ง อาหารแห้ง เครื่องปรุง อุปกรณ์ และเครื่องครัว ได้ที่แมคโครทุกสาขาค่ะ เมนูคุณภาพด้วยสินค้าคุณภาพแบบนี้ มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบผลิตภัณฑ์เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพให้กับร้านควีนี่บีไปเลยค่ะ และในครั้งหน้าออมจะพาไปตามหาร้านอาหารร้านไหนที่ใช้เอโร่ติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ